ครับ สวัสดีครับ คุณเจนนี่ คุณมูวี่ คุณออสการ์นะครับผม อันนี้เป็นรายการกล้องส่องรักใช่ไหมครับผม ผมจะพามาดูกิจวัตรประจำวันของผมนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตื่นมาก็รับประทานอาหารเช้าริมทะเลนะครับผม แล้วก็มีเล่นน้ำบ้างนะครับผม ก็มี อาบแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ เป็นกิจวัตรที่แบบภาษาไฮโซฮะ <laughs> วันนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับผม ผมจะพาคุณเจนนี่ คุณมูวี่ และคุณออสการ์นะครับผม มาชมกับ บรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะฮะที่ชายหาดพัทยานะครับผม ไม่ใช่สิหาดของโรงแรม Pullman G นะครับผม ก็ เสื้อผ้าเราอยู่ไหน โอเค นี่เราจะล้างตัวแล้วครับผมว่าได้เวลาแล้วฮะเดี๋ยวต้องกลับบ้านกันแล้ว ฮะ ก็ เสียดายนะครับที่คุณเจนนี่คุณมูวี่และคุณออสการ์ไม่ได้มาด้วยนะครับผม ก็เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศของโรงแรมพูแมนนะครับผม ล้างตัวก่อน การล้างตัวเขาก็จะมีห้องอาบน้ำอย่างนี้นะครับผมก็ เราก็เข้าไปอาบน้ำนะฮะก็เปิดลงมา เย็นจุงเบย แล้วก็จะมีสระน้ำเล่นนะฮะ เดี๋ยว คุณ ลึกครับลึก โอ้ย ลึก ไม่ถึง นี่ก็ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศของริมทะเล พัทยาให้คุณเจนนี่คุณมูวี่และคุณออสการ์ชมนะครับว่า วันนี้แสงแดดกำลังดีวันสิ้นเดือนของเดือนพฤษภาคม 2560 นะครับว่า เมือง ชีวิตประจำวันผมเป็นยังไงนะครับผมก็อยู่กับน้ำกับทะเลกับลมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ สบายสบายชิลๆครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ กะดีกะดีเดี๋ยวจะสั่งเครื่องดื่มให้รับประทานนะครับผมก็น่าจะเป็นพวก ค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยม็อกเทลค็อกเทล นะฮะ ก็เดี๋ยว ก็มีแต่นักท่องเที่ยวสูงวัยแล้วก็เป็นครอบครัวนะครับผมมาอาบแดดบ้างอะไรเงี้ยนะฮะบรรยากาศนะครับผม อันนี้มือครับมือ เล่นน้ำจนมือเหี่ยวแล้วครับผม แหวแหวแหว นะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปแล้วครับผมก็ สมควรแก่เวลาแล้วครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามเทปหน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชม อะไรอย่างอื่นอีกนะครับผมที่น่าตื่นเต้นนะครับผม